พี่เลือกคนนี้นะคะ น้องคนนี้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 เนี่ยน้องคนเนี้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 ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยเออมาออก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 มาครับออกมาครับออกมาครับออกมาออกมาออกมาเราอะออกมาเออนั่นแหละเรานั่นแหละเรานั่นแหละโอเคออกมาให้เลือกสาวๆหนึ่งคนนะคะ เอาดูซิเฮ้ยทำไมสาวๆน้อยจังเลยอะ ให้เลือกสาวหนึ่งคนนะคะให้เลือกสาวฮันแน่ อ่า อ่าโอเคน้องผู้หญิงเฮ้ยทุกคนคนนี้บอกว่าอย่าแย่งหนูไปคนนี้ของหนู
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉันจะเป็นอย่างนั้นจะไม่ต้องเลือกฉันเลย
หนูร้องไห้หนูเสียใจหนูจ้องไว้อยู่ทำไม สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่แนทหรือว่าเด็กหญิงแนทนั่นเองนะครับเออวันนี้พี่ก็จะมาทำกิจกรรมหาคู่หาคู่ของเราก็คือเหมือนกับแบบว่าหาคู่หาแฟนในเกมอะไรแบบนี้เผื่อแบบจะเจอปิ๊งรักหรือว่าเจอรักแท้เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละกิจกรรมของเราวันนี้เป็นกิจกรรมหาคู่นะคะให้น้องๆผู้ชายใครที่เป็นผู้ชายก็แต่งตัวให้หล่อเท่แบบให้สาวๆได้กรี๊ดหรือว่าให้สาวๆได้เลือกนะคะส่วนน้องผู้หญิงนะคะก็แต่งตัวให้น่ารักน่ารักเหมาะที่จะแบบให้ผู้ชายได้เลือกเรานะคะเออโอเคไหมพอแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะให้น้องๆลงที่หอนาฬิกานะคะพอลงเสร็จปุ๊บผู้ชายแยกชายหญิงแยกหญิงนะคะก็จะเข้าแถวแบบนี้นะพอเข้าแถวแบบนี้ปุ๊บถ้าพี่ไปให้ดอกกุหลาบน้องผู้ชายคนไหนให้น้องผู้ชายคนนั้นไปเลือกน้องผู้หญิงพี่ไปให้ดอกกุหลาบน้องผู้หญิงคนไหนนะคะให้น้องผู้หญิงไปเลือกผู้ชายโอเคปะถ้าโอเคแล้วพี่จะสร้างห้องแล้วนะ มาชายแยกชายหญิงแยกหญิงนะมานี่เลยครับโอเคน่ารักมากน่ารักมากผู้ชายแถวเข้าแถวรอเลยอ่ะผู้หญิงอ่ะอ่ะเต้นเต้นนะอ่ะอีหนูอีหนูรู้โอ้โหเต้นใหญ่เลยเว้ยเต้นยั่วใหญ่เลยเว้ยสงสัยกลัวนกจัดเต้นยั่วใหญ่เลยเว้ยเข้าแถวครับเข้าแถวครับเข้าแถวครับผู้หญิงเข้าดีๆนะหนูผู้หญิงนะคะมาเข้าแถวดีๆไหมโหผู้ชายเรียบร้อยมากเอ๊อย่าเอาไอ้วอนะโอ้โหผู้ชายเยอะมากหนุ่มๆเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหาคู่อันแน่ <laughs> กลัวนกจัดกลัวนกจัดมีการไปย่อให้กันก่อนด้วย <laughs> โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวดูขอส่องสาวๆก่อนนะอ่าชุดนักเรียนเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอ้ยชุดนักเรียนมาสองนะล่าสุดนะล่าสุดนะเออไหนดูหนุ่มๆสิอันแน่เตรียมท่าหัวใจมาเออตรงนี้ตรงนี้ขยายหน่อยครับแยกหน่อยครับขยายหน่อยครับเออเอ อเออเล่นท่าใหญ่เลย <laughs> พี่เลือกคนนี้นะคะน้องคนนี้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 เนี่ยน้องคนเนี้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 ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยเออมาออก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 มาครับออกมาครับออกมาครับออกมาออกมาออกมาเราอะออกมาเออนั่นแหละเรานั่นแหละเรานั่นแหละโอเคออกมาให้เลือกสาวๆหนึ่งคนนะคะ เอาดูสิทำไมสาวๆน้อยจังเลยอะ ให้เลือกสาวหนึ่งคนนะคะให้เลือกสาวฮันแน่ อ่า อ่าโอเคน้องผู้หญิงเฮ้ยทุกคนคนนี้บอกว่าอย่าแย่งหนูไปคนนี้ของหนู
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉันจะเป็นอย่างนั้นจะไม่ต้องเลือกฉันเลย
หนูร้องไห้หนูเสียใจหนูจ้องไว้อยู่ทำไม มีคนอกหักด้วย โอเคได้คู่เรียบร้อยแล้วนะโอเค ใครได้คู่แล้วมาเข้าแถวตรงนี้เลยครับใครได้คู่แล้วมาเข้าแถวตรงนี้นะอย่าเพิ่งย่อให้กันอย่าเพิ่งย่อให้กันนะอย่าเพิ่งย่อให้กันนะคนได้คู่แล้วมาอยู่ตรงนี้ครับคนได้คู่แล้วมาอยู่ตรงนี้นะ เอาคู่ออกมาด้วยพร้อมคู่เลยครับพร้อมคู่ด้วยโอเค เออต่อมาเอาสาวๆบ้างดีกว่าเออเอาสาวคนไหนดีนะเอาคนนี้ละกันเขาดูนิ่งๆดีอะอ่ะเอาน้องคนนี้นะคะเดี๋ยวไปเลือกหนุ่มนะคะ อ่าไปเลือกหนุ่มนะไปเลือกหนุ่มหนึ่งคนจ้าไปเลือกหนุ่มหนึ่งคนจ้าโอเคออกมาเลยจ้ะอันไหนอันไหนหนุ่มๆมีธงมีท่าไหนก็ดูเลือกได้เลยค่ะหนึ่งคนนะแล้วก็เอาคู่ของตัวเองเข้าไปสู่ประตูวิวาห์เลยนะ <laughs> อ่ะเลือกคู่ไหนเลือกคู่ไหนอันแน่ อันแน่ <laughs> เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เออเลือกคนนี้เหรอเลือกคนนี้ในแอปดูแอปสองแอปสองเออโอเค ได้แล้วก็ไปเข้าแถวตรงนี้เลยครับได้คู่แล้วไปเข้าแถวตรงคู่เลยนะโอเค ไปสู่ประตูวิวาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับสวยสวยพี่สวย ต่อมาให้ฝ่ายชายบ้างเอาใครดีนะแบบหล่อเท่หล่อเท่อะมัดใจสาวอะแบบนึงแบบนึงเอ้ยนี่ละกันนี่นี่นี่พ่อหนุ่มคนนี้พ่อหนุ่มคนนี้พ่อหนุ่มเสื้อสีขาวนะคะพ่อหนุ่มคนนี้นะออกมาเลยครับออกมาเลยครับหนุ่มเสื้อขาวโอเคออกมาเลยจ้าออกมาเลยจ้าเออเออสาวสาวอันนี้อันนี้คือกลัวนกจัดเลยเนี่ยคือคนนี้เป็นเป็นท้อจัดเลยนะคือเป็นท้อมากกลัวไม่โดนเลือกต้องนกแน่เลย เฮ้ยยังไงยังไงยังไงเลือกเฮ้ยเลือกใครเลือกสองคนไม่ได้นะเธอจะหลายใจไม่ได้นะน้องหมวยบอกว่าไม่ได้นะหนุ่มไม่ได้นะคะพี่หนูก็เลือกพี่เหมือนกันทำไมพี่ไม่เลือกหนู ทำไมพี่ไม่เลือกหนูอ่ะ น้องหมวยบอกว่าพี่หนูสิหนูย่อให้พี่ขนาดนี้แล้วพี่ก็ไม่เลือกหนูหรอคนข้างๆก็บอกว่าหนูท้อมากเลยนะทำไมทำไมไม่เลือกทำไมไม่เลือกทำไมเลือกคนนี้หนูต้องนกนะเฮ้ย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 อย่าหาตี พี่นะเฮ้ยทุกคนไอคนนี้มันจะเกรียนไอคนนี้มันจะเกรียนเฮ้ยมันจะเกรียนตกใจหมดเลย ต่อต่อต่อสรุปแล้วน้องผู้ชายคนนี้คือผู้หญิงคนไหนคะอ่ะล่าสุดเจ้าสาวหายนะ ต่อมาจะเลือกผู้หญิงมานะคะอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะเออเอาใครดีนะผู้หญิงอ่าเอาน้องหมวยละกันน้องหมวยละกันน้องหมวยละกันขอบคุณครับขอบคุณเลือดครับน้องหมวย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 ลูกน้องหมวยน้องหมวยอ่าให้หนูไปเลือกหนุ่มได้หนึ่งคนนะคะเลือกหนุ่มที่โดนใจมาหนึ่งคนนะครับผมเออเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยหมวยหมวยร้ายว่ะหมวยดูตั้งแต่อันแน่หมวยบอกว่าจ้องชายกางเกงแดงไว้แล้วค่ะ หมวยหมวยจ้องชายกางเกงแดงไว้แล้วนะ ฮันแน่หมวยบอกว่าพี่แนนหนูเลือกคนนี้ไว้แล้วในฝันโอเคไปเลยครับมาทางนี้เลยจ้าใครมีคู่แล้วมาเลยนะสวีทวิดวิวกันได้เลยตามสบายเลยจะขอลงขอไลน์ขอเบอร์ขอเบอร์ห้องขออะไรก็ตามสบายเลยต่อมาหนุ่มๆบ้างเออคนนี้ดีกว่าว่ะคนนี้มันนิ่งๆว่ะเฮ้ยอ่ามีหนุ่มท้อว่ะ คนนี้ครับออกมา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 อีหนูออกมาใช่ครับออกมาเลยครับออกไปเลือกคู่เลยครับอ้าวไม่ออกอ่าล่าสุดไม่ออกนะเราอะออกมาเลยครับเออโอเค คนไหนคนไหนเลือกดีๆนะเลือกผิดอันแน่ <laughs> เนี่ยคนเนี้ยคือทำไมน้องคนนี้เขาเป็นท้อจังเลยอะเขาบอกว่าหนูท้อมาก หนูจะนกแน่เลยหนูต้องนกแน่เลยโอเคได้คู่แล้วไปเข้าแถวเลยครับได้คู่แล้วมาข้างหลังเลยนะเฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือหาคู่ไว้ก่อนเลยเหรอย่อย่อให้ก่อนกันเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะเด็กๆต่อมาให้อ่ะน้องคนนี้เขาท้อนะอ่ะพี่จะให้สิทธิ์น้องคนนี้นะครับไม่นกแน่นอนเราต้องไม่นกนะคะ ผู้สาวเออน้องคนนี้ไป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 หาหนุ่มไป เออไม่นกจะได้ไม่นกนะเอาเฮ้ยเฮ้ยเลโซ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  หนูอีหนูออกมาสิลูกอีหนูเฮ้ยเดี๋ยวนะมีหญิงกับหญิงด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ <laughs> ตีชิงตีฉาบตีกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะเออเออเอาซิไม่นกแล้วไม่นกแล้วไปครับไปครับไปครับโอเคโอเค มามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคหนุ่มๆบ้างดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอเลือกใครดีนะ หนุ่มๆคนไหนดีนะ เฮ้ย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 อย่าฟันพี่ใจเย็นนะตกใจหมดเลยคนนี้ครับคนนี้ครับ สาวๆเขาเรียกมาบอกว่าขอเสื้อขาวหน่อยได้ไหมโอเคเสื้อขาวไปเลยครับพ่อหนุ่มน้อยเฮ้ยทุกคนเสื้อขาวนิ่งพ่อหนุ่มเสื้อขาวไม่นะโอเคออกมาเลยครับโอเคโอเคมาเสื้อขาวเลือกสาวได้หนึ่งคนอันแน่ เสื้อขาวบอกว่าจ้องจ้องสาวหัวม่วงอยู่นะ จ้องจะฟันหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ จ้องจะรักโอเคต่อไปพี่ขอเลือกผู้หญิงบ้างละกันเฮ้ยทุกคนวงมาวงมาวิ่งก่อนวิ่ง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 ไปโรงงานวิ่งไปโรงงานวิ่งไปโรงงานโรงงานโรงงานวิ่งวิ่งวิ่งวงมาวงมาเมื่อกี้ใครได้คู่แล้วเข้าคู่เลยครับเมื่อกี้ใครได้คู่แล้วเข้าคู่เลยนะขอบคุณดาวอ้ายโอ้ my god โอ้ my god ห้าร้อยดาว จาดูวินนะ คะขอหนึ่ง
In their tongue, he is Dovahkiin,
หนึ่งกับ ขอมือหนึ่งกับมือขวาพี่ได้ไหมได้ครับทักมาหลังไมค์เลยนะ
Dragonborn.
เฮ้ย เอาเรามาฆ่าพี่ทำไม ตลกปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ชอบเกรียนว่ะเฮ้ยทุกคนทำไมต้องเกรียนวะพี่ไม่เข้าใจอ่ะคือจะได้หนุ่มสาวจะได้รู้แล้วว่าว่าใครนกไม่นกอ่ะกำลังน่ารักกำลังจะสำเร็จก็คือทำไมชอบเกรียนอ่ะเนี่ยพอพี่สร้างให้แล้วก็เกรียนอ่ะแจกก็ไม่ได้แจกแล้วก็เข้ามาเกรียนกันอ่ะทำไมเด็กๆจะเข้ามาเกรียนทำไมคะเสียใจอ่ะไม่ได้แจกเลยอ่ะโอ้ยพวกพี่บ้าวาซานแมนอีหลีเด้อพวกพี่บามันเข้ามาเกรียนทำไมทำให้คนอื่นไม่ได้เล่นเลยนะ กิจกรรมอะไรก็เข้ามาเกรียนนักหนา อยากปวดหัวสิบาตายแล้วนะโอ้ไม่ไหวเออจริงๆเกรียนมากเกรียนจริงอยากจะฆ่าคนเกรียน ไม่ไหวแล้วเลยไอ้พวกเกรียนมาต่อยซะดีมั้งกิจกรรมนี้ก็ไม่สำเร็จเด้อ พี่ขอสาปแช่งใครเข้ามาเกรียนเมื่อกี้ขอให้ไม่มีคู่ไม่ได้พบไม่ได้เจอขอให้เป็นไม้ขอให้เป็นหมันขอให้ไม่พบรักแท้เจอแฟนก็แฟนนอกใจขอให้ไม่มีคู่ขอให้ขึ้นคานตายไม่ต้องแต่งงานไม่ต้องมีใครรักโอเคป้าใครมาเกรียนเมื่อกี้ขอให้โสดตลอดไปชาติหน้าชาติไหนก็ขอให้ไม่เจอรักแท้เอาสิเกรียนนะขัดขวางความรักของคนอื่นมันต้องโดนแบบนี้โดนไปซะสาธุท้อกับเพลงพี่วะ